เริ่มนะ โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีของสวยๆให้เพื่อนๆชมอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Trooper นะครับ 1995 นะครับคันนี้มันจะเป็นรถที่มันมีอายุมากแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเพิ่มสีสัน ให้มีพลังแล้วก็มี บรรยากาศที่ดีมี feeling ขับที่ดีขึ้นนะครับผม คันนี้ได้ชุดยก 5 นิ้วของเรา handmade นะครับผมจัดทำและสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ใหม่อีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับผมคันนี้จุดเด่นที่ ให้ชัดๆ เด่นๆเลยนะครับ ตอนนี้ torsion bar จะอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆยาง <coughs> จุด torsion bar อยู่ข้างบนครับ เดี๋ยววันนี้จะให้เพื่อนๆชมว่า torsion bar อยู่ข้างบนเนี่ยลักษณะยังไงนะครับผมเป็นคำตอบเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเราที่คิดค้นให้สำหรับ Trooper นะครับผม อ่ะ คันนี้ ทำความสูง 5 นิ้วครับ แล้วก็สามารถปรับได้ถึง 7 นิ้วครับ ยางที่เป็นยางตอนนี้เป็นยางเบอร์ 35 นะครับผม ดูที่ มิติรถนะครับผมเข้ามาดูใกล้ๆเลย นะครับ ดู เนื้องานกันใกล้ๆเลยครับเพื่อนๆอ่ะดูของเด่นๆก่อนเลย ดูชิ้นนี้ก่อน ชี้โอเค ชิ้นนี้ครับเป็นชุด torsion bar ที่อยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆ อย่าง ชุดก่อนหน้านี้จะ drop torsion bar ลงมา อันนี้เราไม่ต้อง drop ลงมาแล้วนะครับ torsion bar อยู่ข้างบนปุ๊บ ความนุ่มนวลการขับขี่ feeling นี้นุ่มหนึบนะครับ ขับดีเยี่ยมเลย ดูครับรอบๆเลย ดูเนื้องานรอบๆครับ มีชุดคานหลังค้ำหน้า ตัว drop นะครับ ตัวชุดคันกระแทกนะครับ สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ อ่ะมาดูด้านหน้าอีกทีเลย อันนี้ ชุดหน้าที่มีก็คืออย่างเช่นคอม้านะครับ คอม้ามีความหนาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เป็นสูตรเป็นชุดคิดที่แข็งแรง แล้วก็มีชุด drop กันโคลงนะครับ ฝากกับตัว ลากจูงได้นะครับ ตัวนี้แข็งแรงออกแบบให้ ลากได้ชัดเจนนะครับคานหน้าก็ drop ลงมารับกับให้ drop ลงมาให้ระดับความชันคงที่นะครับผม มุมองศาเพลาดีเยี่ยมครับเพื่อนๆทั้งซ้ายทั้งขวา งานเป็นงานจับขันน็อตนะครับ ไม่ต้อง <coughs> ดัดแปลงตัวรถครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งเข้าไปแล้ว ชุด drop องศาเพลาดีเยี่ยมนะครับ คอม้าหนา โอเค มิติข้างหลังอีกอันหนึ่งครับเพื่อนๆบันไดครับ บันไดของ handmade ที่สร้างให้ กับเขาโดยเฉพาะ ต่ออีกครับเพื่อนๆไป ชุดหลังครับ มาดูชุดหลังตัวนี้เป็นคานลดองศาความชันของอาร์มนะครับผมตัวนี้ก็คิดค้นแล้วก็สร้างขึ้นใหม่นะครับ เพื่อนๆมองเข้าไปลึกๆตรงมุมข้างบนครับ ตัวนั้นจะเป็นตัวยกองศานะครับผม ยกองศา ระดับความชันของเพลากลางองศากากบาทดีเยี่ยมครับเพื่อนๆนะครับอ่ะมาดูข้างหลังกันอีกเลย รายละเอียดวันนี้ Trooper มันสุดยอดก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นตัว drop track bar ลงมานะครับ องศา ระดับความชันของ track bar นี้ อยู่ในแนวขนานเลยครับเพื่อนๆทำให้การเบี่ยงเบนของศูนย์หลังนี้ดีเยี่ยมเลยนะครับผมพร้อมกันโจ้ยก็จะค้ำแบบว่าให้เกิดความแข็งแรงเข้มขึ้นนะครับ มียกองศากันโคลงนะครับผมกันกระแทกนะครับ ส่วนคันนี้สปริงได้เป็นของโอแมนครับเพื่อนๆ แล้วก็เสริมก้อนรองเพื่อจะให้ระดับความสูงที่ ลงตัวนะครับผมนะฮะคลิปสั้นๆดีๆของเรานะครับ ผลงานที่ เด่นๆมากๆเลยชุดนี้ครับ เป็น torsion bar อยู่ข้างบนเอาละครับก็ ต้องจบคลิปแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นของเด็ดที่ ของเด็ดของเราอีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยสำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้งชุดยก กับเราไปนะครับ สามารถอัปเกรดให้ torsion bar อยู่ข้างบนได้นะครับเพื่อนๆมาเลยตอบโจทย์ให้ทันทีชัดเจนครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ